พ่อแม่เป็นพรหมและเป็นเทวดาของลูก เราทุกคนมาคิดดู มาหาตัวของพวกเรา หรือคนที่มาเกิดขึ้นมาในโลกนี้ บ้านใดเมืองใดก็ตาม ศาสนาใดก็ตาม ที่เราจะเกิดขึ้นมา ก็ต้องอาศัยพ่อ อาศัยแม่ เป็นที่เกิด เรามานึกดูว่าไปเกิดอยู่ในท้องแม่ของพวกเรานั้น นอนอยู่ในท้องของแม่ ตั้งแต่เริ่มเกิดขึ้นมา เราไปนอนอยู่ในที่นั่น ทีนี้พ่อกับแม่มีความยินดีว่า แม่มีการตั้งครรภ์แล้ว มีลูก ลูกนั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม จะสวยงามจะขี้เหร่ก็ตาม หรือบางคนจะหูหนวก ตาบอด ปากแหว่ง จมูกขาด มือขาด แขนขาดก็ตาม ที่ไม่สมบูรณ์ ทุพพลภาพทั้งหลาย ท่านก็ยังมีเมตตา คือเป็นพรหมของลูกที่คลอดออกมายังเลี้ยงไว้อยู่ ดูสิ ดูความเมตตาของพ่อของแม่ที่มีต่อลูก เมื่อครั้งลูกยังอยู่ในครรภ์นั้น แม่ต้องทนุถนอม พวกเราควรพากันพิจารณาดูให้ดีๆ แม่ต้องระวัง ต้องบำรุง ดูแลรักษาครรภ์ของตน ไม่ให้ไปกระทบสิ่งต่างๆ การจะขึ้นบ้านลงบ้านก็ดี ต้องทนุถนอม ระมัดระวังลูกของตนที่อยู่ในครรภ์ ทั้งพ่อก็ดี ต้องให้แม่พักผ่อน ไม่ให้ทำงานหนัก เพื่ออะไร ก็เพื่อเมตตาต่อลูกที่อยู่ในครรภ์ ไม่ให้ได้รับความกระทบกระเทือน กลัวจะไม่สบาย หรือเดี๋ยวจะแท้งออกมาตายไปเสีย เพราะท่านมีความปรารถนา ท่านอยากได้ลูกนั้นออกมา นี่คือความเมตตาแก่ลูก อันนี้ให้เราคิดดูว่าท่านมีบุญมีคุณต่อเรา นั่นก็คือเมื่ออยู่ในครรภ์ของมารดา9 เดือน บางคนถึง10 เดือน ท่านมีความทุกข์ยากลำบาก ที่จะดูแลลูกซึ่งอยู่ในครรภ์ของตน บางบุคคลที่ยังไม่เคยมีลูกก็ย่อมไม่รู้เลย หรือผู้ที่เคยมีแล้วก็จะรู้ว่ามีความลำบากแค่ไหน การที่มีลูกอยู่ในท้องของตน ภายใน9 เดือนหรือ10 เดือนนั้น พวกที่ไม่เคยมีนั้นจะไม่รู้ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดพิจารณาเข้ามาใส่ตน ให้รู้จักทุกคนว่า9 เดือนที่อยู่ในครรภ์ของมารดานั้น ท่านมีความทุกข์ยากลำบาก และท่านมีความเมตตาแค่ไหนต่อลูกของตนในสมัยปัจจุบันนี้ต้องไปฝากท้องกับหมอด้วยถึงวันนัดต้องไปตรวจทุกนัดแล้วหมดเงินไปเท่าไหร่ที่แม่ไปตรวจครรภ์ไปตรวจดูว่าลูกที่อยู่ในท้องนั้นสมบูรณ์หรือไม่ไม่สมบูรณ์อย่างไร ก็ต้องเสียเงินให้หมออีกโอวาทธรรมหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป ทำไมการสวดมนต์ถึงเป็นการทดแทนบุญคุณบิดามารดาได้ หลวงตาม้าเมตตาตอบลูกศิษย์ หลวงตาว่าสวดมนต์ทำกรรมฐานนี่อย่างบวชเป็นฤาษีหรือเป็นพระพ่อแม่ในชาติปัจจุบันได้เยอะมากไม่ใช่พ่อแม่ในชาติปัจจุบันพ่อแม่ในอดีตญาติทั้งหลายได้หมดแหละ เวลาเราแผ่เมตตาให้ใครบิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลายผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันมันได้หมด หลวงพ่อบอกมากกว่าเองไปเลี้ยงพ่อแม่ตลอดชีวิตด้วยเพราะมันได้นานยาวไกลไกลมากไกลไม่รู้กี่ภพกี่ชาติไกลเยอะไกลจนจำไม่ได้ว่าไกลขนาดไหนสามโลกธาตุมันเจอกันอยู่ท่านบอกไม่ไปไหนยังไงก็เจอ ถ้ายังเกิดอยู่นะยกเว้นไม่เกิดถ้าไม่เกิดก็ไม่เจอถ้าเกิดอีกก็เจออีกโชคดีนะเนี่ยว่าจริงๆแล้วพวกบวชพวกทำกรรมฐานที่ไม่ใช่พระเป็นฆราวาสที่ทำกรรมฐานหลวงพ่อท่านบอกท่านอนุโมทนาสาธุ ซึ่งมันยากท่านบอกต่อให้มีสมบัติเท่ากองภูเขายังไม่เท่ามาทำกรรมฐานเลยท่านบอกเพราะทำกรรมฐานมันจะติดตัวเราเองในการเวียนว่ายตายเกิดไปอีกนานถ้าไม่ทำตอนนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ทำชาติหน้าก็ไม่ทำต่อให้เอ็งรวยเอ็งก็เอาอะไรไปไม่ได้ต่อให้เอ็งจนเอ็งก็เอาอะไรไปไม่ได้ไม่มีทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเอ็งทำกรรมฐานเนี่ยในอนาคตเอ็งจะรู้วิธีการเกิดการตายเพราะมันเป็นงานของจิตกรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตคืองานของตัวเราเองที่จะเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละท่านบอก ซึ่งมันยากมันไม่ใช่ง่ายๆความอดทนมันถึงได้น้อยท่านบอกเพราะเวลาทำเนี่ยมันจะไม่สงบมันต้องใช้เวลามันไม่เหมือนทางโลกทางโลกเวลาเราไปเสพตาหูจมูกลิ้นแล้วมันเพลินเลยใช่ไหม แต่ถ้ากรรมฐานถ้ามันเพลินแล้วมันไม่หยุดเลยมันมีความสุขมากมากกว่ามีทรัพย์ในโลกท่านบอกมากกว่าแล้วมันไม่มีความทุกข์มันสุขอยู่ในธรรม ไอ้ที่มีทรัพย์น่ะจะนึกว่ามีสุขนะไม่เห็นเหรอบางคนทุกข์ทุกข์มากกลัวกลัวหมดแหละกลัวตายด้วยแต่ก็ต้องตายต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ตัวเองชอบเวียนว่ายตายเกิดไม่มีทิศทางท่านว่า น้อมกราบอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุในคติธรรมคำสอนพระอาจารย์วรงคตวิริยะทโรเจ้าค่ะหลวงตามาวิริยะทโร พระโมคคัลลานะโปรดมารดาในนรก ในสมัยหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารแห่งเมืองสาวัตถีพระโมคคัลลานะเถระผู้บรรลุซึ่งธรรมบารมีหกมีปณิธานอันแรงกล้าปรารถนาจักทดแทนพระคุณบุพการีชนดังนี้แล้วจึงได้เพ่งมองโลกด้วยอภิญญาญาณและแจ้งว่า บัดนี้ผู้เป็นมารดาแห่งตนได้ไปถืออุบัติอยู่ณท่ามกลางดวงวิญญาณหิวกระหายไม่มีทั้งน้ำและอาหารทั่วสารพางกายปรากฏเพียงหนังหุ้มกระดูกได้รับทุกขเวทนายิ่งนัก พระโมคคัลลานะจึงนำพลาหารบรรจุเต็มบาตรนำไปโปรดดวงวิญญาณของมารดา โดยว่าคาถามหามงคลอันเป็นคาถาดับไฟนรกของพระโมคคัลลานะ เถโรโมคคัลลาโนนะระกัตตัง โลหะกุมพี ทิสาวะ อักขิปติ กัมปติ ทันทีที่ไฟนรกจางพระโมคคัลลานะได้ยื่นบาตรให้แก่มารดานางรับบาตรไปก็ลูบคลำด้วยมืออันอ่อนแรงมือขวากอบคำข้าวเพื่อหวังจะบริโภคแต่ในบัดดลยังมิทันที่อาหารจะล่วงเข้าสู่ปากของนางก็กลับกลายเป็นถ่านเพลิงเผาไหม้ทุกคราไป ยังความสลดสังเวชแก่พระโมคคัลลานะเป็นที่ยิ่ง ด้วยเหตุนี้แล้วพระโมคคัลลานะจึงกลับไปสู่ณพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลถึงเหตุการณ์ทั้งปวงให้พระพุทธองค์ทรงทราบ สมเด็จพระศาสดาได้มีพุทธดำรัสว่า ดูกรโมคคัลลานะ โดยเหตุที่มารดาของท่านสั่งสมซึ่งอกุศลกรรมเป็นเนืองนิดอาศัยกำลังบุญกุศลแห่งตนพระโมคคัลลานะแต่เพียงลำพังมิอาจบรรเทาอกุศลกรรมนั้นได้ซึ่งแม้ว่าอำนาจแห่งความกตัญญูต่อบุพการีชนของท่านจะสะเทือนถึงสวรรค์โลกมนุษย์ปีศาจมารร้ายหรือแม้แต่พรหมโลกและจตุโลกบาลก็ตามยังมีแต่พลานุภาพแห่งที่ประชุมพระอริยสงฆ์สาวกผู้มาจากทิศทั้ง10จึงสามารถปลดเปลื้องทุกข์แห่งมารดาท่านได้บัดนี้พระตถาคตจักแสดงธรรมอันเป็นเครื่องปลดเปลื้องความขัดข้องความทุกข์และอกุศลมูลทั้งหลาย ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ามีดำรัสต่อพระโมคคัลลานะว่า ในวันเพ็ญกลางเดือนเจ็ดอันเป็นวาระแห่งวันปราวนาของพระสงฆ์ทั่วทั้งทศทิศเพื่ออานิสงส์อันพึงจักสำเร็จแก่บุพการีชนทั่วถึง7ชั่วอายุโมคคัลลานะเธอจงจัดเตรียมภาชนะอันบริสุทธิ์อุดมด้วยพลาหารภักษาหารทั้ง100อย่างผลไม้ทั้งห้ากับสิ่งสักการะปันดามีประทีปธูปเทียนชลาวาอันเป็นประเสริฐทั้งปวงถวายแด่หมู่สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้ง10หากสาธุชนใดพึงได้ถวายทานดังนี้แล้วแด่ที่ประชุมมหาปราวนาสงฆ์อานิสงส์อันประมาณมิได้ย่อมบังเกิดแด่บุพการีชนทั้งในปัจจุบัน ตลอดจนถึง7ชั่วอายุแม้กระทั่งผู้อยู่ในคติทั้งหกสวรรค์มนุษย์เปรตอสุรกายเดรัจฉานสัตว์นรกท่านเหล่านั้นจักพ้นจากทุกขติภูมิได้บังเกิดณสุคติภพโภชนาหารกับทั้งภัตราภรณ์อันปราณีตจักบังเกิดแด่ท่านเหล่านั้นแม้ยังผู้ชนอยู่ย่อมจักเป็นผู้มั่งคั่งจักเป็นผู้มีอายุยืน และบัดนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพุทธบัญหารแก่หมู่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายให้ดำรงจิตแห่งตนมั่นคงอยู่ในสมาธิภาวะแล้วจึงสั่งวัทยายมนต์อุทิศให้บุพการีชนทั้งหลายครั้นแล้วหมู่สงฆ์ทั้งนั้นพึงรับมตกะภัตต่อเบื้องหน้าพุทธานุสติเจดีย์ในท่ามกลางหมู่สงฆ์ ทันใดนั้นมารดาแห่งพระโมคคัลลานะก็ได้พ้นจากกันแห่งเปรตภูมิด้วยกุศลนั้นพระมหาโมคคัลลานะ อีกทั้งพระมหาโพธิสัตว์เจ้าก็บังเกิดปิติในผลแห่งกุศลเป็นอันมาก พระมหาโมคคัลลานะได้ประคองหัตถ์อัญชุลีต่อเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาคแล้วกราบทูลว่า บัดนี้มารดาของข้าพระองค์ได้รับอานิสงส์อันไม่มีประมาณก็ด้วยอาศัยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยหากในการภายหน้าบรรดาพุทธสาวกทั้งหลายปรารถนาจากบำเพ็ญกุศลทานอุทิศให้แก่บุพการีชนดังนี้บ้างบรรพชนทั้งหลายกับผู้ล่วงลับทั้งเจ็ดชั่วอายุนั้นจักได้รับอานิสงส์ดุจเช่นนี้หรือไม่พระพุทธเจ้าข้า พระผู้เป็นที่พึ่งแห่งโลกจึงมีพุทธดำรัสตอบว่า ประเสริฐแล้วสิ่งที่เธอกล่าวนั้นชอบแล้วหากในภายภาคเบื้องหน้าสาธุชนทั้งหลายอันมีภิกษุภิกษุณีกษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารทุกชนชั้นกับทั้งสามัญชนทั้งปวงปรารถนาที่จักบำเพ็ญกุศลทานอุทิศแด่บุพการีชนผู้ให้กำเนิดแล้วไซ ในวันเพ็ญกลางเดือนเจ็ดอันเป็นวันมหาปราวนาสงฆ์ เธอทั้งหลายพึงถวายโภชนาหารกับทั้งของบริวารทั้งปวงแด่หมู่สงฆ์ผู้มาทิศทั้งสิบแล้วตั้งใจอุทิศส่วนแห่งบุญนั้นแด่บุพการีชนผู้ให้กำเนิดทั้งผู้ล่วงลับทั้งเจ็ดชั่วอายุให้ได้รับอานิสงส์เขาทั้งหลายเหล่านั้นย่อมจักเป็นผู้พ้นจากทุกติภพ ได้บังเกิดในท่ามกลางสุคติภูมิได้เสวยผลบุญอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พุทธสาวกทั้งหลายผู้มีมนสิการมั่นคงอยู่ในกตัญญุตธรรมระลึกถึงคุณแห่งบุพการีชนมีคุณบิดามารดาเป็นต้น ในวันขึ้น15ค่ำของเดือนเจ็ดทุกปีพึงประกอบกุศลกรรมถวายอุ่นลามพนะมัตกะพัดแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้ง10ทิศเพื่อแสดงซึ่งกตัญญุตาในผู้ให้กำเนิดและผู้มีพระคุณที่ได้บำรุงเลี้ยงดูมา เมื่อได้สดับฟังพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแล้วพระโมคคัลลานะพร้อมด้วยพุทธบริษัทสี่ต่างปิติยินดีในธรรมและน้อมรับไปปฏิบัติโดยทั่วกัน พระสูตรอันเป็นสัจพจน์ที่ว่าด้วยธรรมอันเป็นกตัญญุตะกตเวทิตธรรมต่อบุพการีชนก็ยุติลงด้วยประการฉนี้ขอกุศลผลทานที่ทุกท่านร่วมใจกันถวายอุลลัมพนะมาตกะพัดนี้พึงบังเกิดแด่บุรุษชนต้นตระกูลบรรพกษัตริย์ผู้รักษาประเทศชาติ บุคคลทั้งหลายเกิดมาแล้วอย่างความประมาทเกิดขึ้นในจิตใจ ไม่ใฝ่หาธรรมไม่ละอายต่อบาปไม่ละอายต่อการประพฤติชั่วเมื่อตายไปแล้วย่อมไปเกิดในทุคติยภูมิบุคคลผู้มีบุตรประเสริฐเป็นอภิชาตบุตรนั้นหายากบุคคลใด มีบุตรที่เป็นอภิชาตบุตรนั้นจึงเป็นผู้มีบุตรได้สั่งสมมานานแล้วแต่กาลข้างหน้าเราไม่อาจรู้อนาคตได้จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะฝากอนาคตตนเองไว้กับบุตร แต่เราท่านทั้งหลายสมควรอย่างยิ่งที่จะน้อมนำจิตเพื่อการละอายต่อบาปการรักษาศีลและการฟังธรรมเพื่อที่เราท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ปราศเสียแล้วจากความเสื่อมทั้งปวงโดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใครๆ